เฉลยแล้วแอฟ ทักษอร มูที่ไหนทำไมลัคกี้อินเลิฟช่วงนี้ดวงปังจริงๆค่ะสำหรับคนกำลังมีความรักอย่างแอฟ ทักษอร เพราะว่ามีทั้งแฟนเด็กอย่างนนกุล รวมไปถึงเพิ่งโชคดีจับฉลากได้ทองคำแท่งหนักกว่า 30 บาท มูลค่าหลักล้านบาท ทำเอาคนอยากรู้ว่าช่วงนี้แม่แอฟมีของดี หรือมูอะไรที่ไหนอย่างไร และล่าสุดเมื่อถูกถามเรื่องนี้แอฟ ทักษอร ขอเรื่องงานก็จะขอพระพิฆเนศที่โพลิพัทแต่ถ้าอยากลัคกี้อินเลิฟต้องขอที่ไหน ผู้กุมความลับอย่างลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ ก็บอกว่ามามีมีเครื่องรางสีชมพูของญี่ปุ่นวางไว้ที่ห้องนอน ซึ่งแอฟก็บอกว่าน้องชายซื้อมาฝากจากญี่ปุ่น แล้วน้องปีใหม่ก็ยังเสริมอีกว่าคุณแม่นั่งสวดมนต์ในห้องพระ 30 นาทีก่อนจะไปอาบน้ำทุกวันด้วย นี่สินะเคล็ดลับความปังปุริเย่ของแม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ